พี่หน่อย
สวัสดีครับเทียนหลวงอึ่งอุบลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็อยู่ที่พี่ดีเลย มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
เยอะมากเลย
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเทียนหลง
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับนำขบวนนะเคยต่อยเขาไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
เอ่อเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อน ไม่ได้แก้ไขวุฒิเขาไปดีเนาะแต่วันนี้มาช่องเจ็ดครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วมวยรอบปูนเสือด้วย
ครับ
อืม คิดว่าวันนี้มาเอาชนะได้ไหม
ก็มั่นใจครับซ้อมมาดี
มั่นใจ อ่า แล้วล่าสุดเราต่อยไหนไว้
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
ล่ามเนินวันนั้นต่อยกับ
เพชรอาวุธครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อยสิบสองเนาะเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม พอดีครับ
มาพอดีเลยนะ มาสบายเลย ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะมวยรอบไฟแรกเลย
ครับผม
อ่า เอาชนะกลับบ้านเนาะ ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เทียนหลวงนะครับเย็นนี้จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า วันนี้คู่ที่สองมวยรอบปูนเสือนะช่องเจ็ดสี
ครับผม
อ่ะ วันนี้ขอให้โชคดีครับ